สลดเก๋งซิ่งตกถนนชนต้นไม้พุ่งตกคลอง คนในรถดับยกคัน ชาวบ้านโดดลงไปช่วย แต่รถจมต่อหน้าต่อตา ไม่มีปาฏิหาริย์สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ รถเก๋งเสียหลักพุ่งตกคลองนะคะ ที่จังหวัดสงขลานะคะ จมน้ำลึก 5 เมตร มิดทั้งคันนะคะ ชาวบ้านรีบดำน้ำช่วย แต่ช่วยไม่ทันนะคะ คนในรถเสียชีวิตยกคันเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะ อุบัติเหตุดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นที่คลองตุหยงนะคะ รถจมน้ำทั้งคันนะคะ ปรากฏว่ามีหนุ่มสาวนะคะ ที่อยู่ในรถนะคะ ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ รีบลงไปช่วยนะคะ แต่ไม่ทันนะคะ เผยว่าหลายปีก่อนมีรถตกคลองลักษณะนี้เสียชีวิตมาแล้ว4 รายนะคะสภ.เทพาจังหวัดสงขลานะคะ ได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้ ตกลงไปในคลองตุหยง ถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้าจังหวัดปัตตานีหมู่ 2 ตำบลปากบาง อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะ เจ้าหน้าที่จึงรีบไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่นะคะ ที่เกิดเหตุนะคะ พบรถสภาพหงายท้องจมอยู่กลางคลองตุหยงทั้งคันนะคะ ซึ่งมีความลึกประมาณ 5 เมตรนะคะ โดยชาวบ้านพายเรือออกมาพยายามดำน้ำลงไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในรถ แต่ไม่เป็นผลนะคะ มีผู้เสียชีวิตในรถจำนวน 2 รายนะคะ ส่วนที่ต้นมะขามริมถนนมีร่องรอยเฉี่ยวชน นอกจากนั้นก็ยังมีแพะถูกชนเจ็บอีก1ตัวนะคะ จากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานรถยกนะคะ โดยหนุ่มกู้ภัยดำน้ำไปผูกวินติดกับตัวรถแล้วก็ลากขึ้นมา พบเป็นรถเก๋งมาสด้า2นะคะ สีขาวทะเบียนกไก่คควาย 1923 เบตงนะคะ สภาพด้านหน้าพังเสียหาย ภายในรถนะคะ พบศพผู้เสียชีวิตเป็นคนขับ เพศชายอายุ 31 ปีนะคะ อยู่บ้านตำบลตาเนาะปุเตะ อำเภอปะนังสตา จังหวัดยะลานะคะ ส่วนอีกรายเป็นหญิงนะคะ ไม่พบเอกสารระบุตัวตนนะคะ จากการสอบถามชาวบ้านให้การว่าเห็นรถเก๋งคันดังกล่าวเสียหลักตกจากถนนชนต้นมะขามเสียงดังมาก จากนั้นก็พุ่งตกลงไปในคลองน้ำจมหายไปทั้งคันทันที ชาวบ้านก็เลยรีบแจ้ง 1669 แล้วก็เรียกชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงให้มารีบช่วยเหลือนะคะสำหรับสะพานตุหยงแห่งนี้นะคะ เมื่อหลายปีก่อนเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ รถพุ่งตกคลองทำให้มีผู้เสียชีวิตมาแล้ว 4 คนนะคะ ด้านนายพัชรพล เจแวมาแจอายุ 55 ปีฉายาเรมโบ้เทพาซึ่งเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ดำน้ำลงไปช่วยบอกว่า ทันทีที่เห็นรถตกลงไปในคลองแล้วก็จมหายไปจึงรีบชวนชาวบ้านพายเรือลงไปในคลองดำน้ำจุดที่รถจมลงไปทันทีเพื่อช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถออกมาแต่เนื่องจากน้ำลึก 4-5 เมตรไม่สามารถช่วยขึ้นมาได้ นี่เลยนะคะสภาพรถที่ชาวบ้านเขาช่วยกันลากกันดึงขึ้นมานะคะโดยใช้รถลากนะคะ ส่วนสาเหตุนะคะที่ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกคลองไม่สามารถชี้ชัดได้นะคะอาจจะเป็นจาก มีการหลับในหรือไม่ก็ รถเสียการควบคุมทำให้รถพุ่งลงไป ข้างถนนแล้วก็ตกคลองดังกล่าวนะคะ นี่เลยนะคะสภาพรถเป็นแบบนี้นะคะแน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยนะคะเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ส่องทะเบียนรถนะคะเราย้ำให้ท่านชมอีกครั้งนะคะทะเบียนรถนะคะ ที่ตกลงไปในคลองทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายนะคะไม่มีปาฏิหาริย์นะคะ คือทะเบียนนี้เลยนะคะกไก่คควาย1923นะคะ1923นะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รถพุ่งตกคลองแต่ว่าจมลงไปแบบรวดเร็วเลยนะคะเพราะน้ำมันลึกนะคะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขับรถขับลาก็ระมัดระวังนะคะยิ่งเราไม่ชินทางก็ไม่ต้องขับเร็วมากนะคะขับช้าๆก็ถึงที่หมายเช่นเดียวกันนะคะสวัสดีค่ะ